สวัสดีครับท่านผู้ชม คลิปนี้เอาประวัติโดยย่อของ รอยพระพุทธบาทหลวงยอดเขาคิชฌกูฏจังหวัดจันทบุรี มาให้ชมต่อจากคลิปที่แล้วครับ
ด้านในนี้เป็นพระบาทเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระบาทนี้มีการพบนะไม่ใช่ค้นนะโยมพบโดยบังเอิญกลุ่มที่พบเป็นครั้งแรก นะพบเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คนที่พบเป็นกลุ่มแรกคือในติ่งในนามในกลิ่นนามสกุลสิงห์ขอนบาทนั้นนะ ทีนี้เกิดความเหน็ดเหนื่อยก็เลยมานั่งพักกัน ขณะที่นั่งพักก็เลือกนั่งตรงนี้ตรงรอยพระบาทเขาบอกว่ามีหญ้าไอ้ตระกูล เฟิร์นอ่อนๆนะนะมันงอกอยู่แล้วก็แหวนนาคเข้าวงหนึ่ง หยิบมาดูก็เกิดความแปลกใจว่าเอ๊ะบนภูเขาสูงแล้วมันมีแหวนนาคอยู่ได้ยังไงแล้วมันวงใหญ่กว่าแหวนทั่วไปด้วย พอลอกยาออกจนหมดสิ่งที่พบ ไม่ได้มีสมบัติอะไรนะก็เห็นแต่รอยเท้าขนาดใหญ่ลักษณะเหมือนเราเหยียบอะไรนุ่มๆยุบลงไป กลุ่มในติงในนามเกิดความกลัวเพราะไปหยิบเอาแหวนก็ออกมาคนโบราณเขากลัวเป็นของผู้มีความศักดิ์สิทธิ์จริง ก็ช่วยดลบันดาลให้ตัวเองหาทางกลับที่พักให้ได้ด้วยเถิดพออธิษฐานอย่างนั้นเสร็จก็ เกิดปรากฏการณ์ นะทำให้กลุ่ม นายพรานทั้งหมดนั้นเกิดระลึกนึกถึงทางที่จะกลับที่พักกันได้อย่างง่ายดายดีอกดีจนกระทั่งใกล้เข้าพรรษาในปีเดียวกันในกลุ่มในติงในนามมีลูกมีหลานมีอายุครบบวช สมัยก่อนเดี๋ยวนี้ไม่มีวัดเดี๋ยวมีก็ไม่มีโบสถ์ ก็พาไปที่วัดทับอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีอยู่ห่างจากนี่ไกลพอสมควร นะ พอครบกำหนด ในวันที่จะบวชก็พาญาติพี่น้องเดินทางไปร่วมงานบวชแต่ทีนี้มันไกลไปกลับไม่สะดวกสมัยก่อนเนี่ยเดินทางกันสามถึงเจ็ดครับก็มีงานบุญประจำปีกัน ในงานบุญประจำปีก็มีกองการกุศลต่างๆแล้วก็มีการปิดทองรอยพระบาทนะรอยพระบาทจำลอง กลุ่มในจริงในนามก็ไปร่วมในการปิดทองรอยพระบาทจำลองกับเขาด้วย ในขณะปิดทองรอยพระบาทจำลองเนี่ย นะไปเห็นรอยพระบาทจำลองเข้าก็เลยระลึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะรอยอย่างนี้เนี่ยเราเคยพบบนพระ บนพระบนเขาพลวง เกิดการพูดคุยกันจนที่สุดหลวงพ่อเพชรท่านทราบเขาท่านก็สนใจเรียกกลุ่มในติงในนามเข้าพบ สอบถามเรื่องราว ในติงในนามก็บอกว่าพบจริงๆครับหลวงพ่อมีรอยเท้าขนาดใหญ่เหมือนเลยแต่ว่ามันใหญ่กว่าที่ที่เป็นรอยจำลองนี้มากนะ หลวงพ่อเพชรสนใจก็ พยายามรวบรวมพระที่มีความรู้เรื่องของรอยพระบาทเดิมแรกเลยหลวงพ่อเพชรส่งพระลูกวัดมาก่อน มาดูก่อนว่ามันมีจริงหรือเปล่า ขากลับพระลูกวัดก็เอาแหวนนาคเอาไป เป็นหลักฐานให้หลวงพ่อดูหลวงพ่อเพชรก็ยิ่งมั่นใจก็เลย นะประสานเอาลูกศิษย์ที่อยู่ในกรุงเทพที่กำลังศึกษา นะเรียนเกี่ยวกับมหาปุริสลักษณะสามสิบสองประการของพระพุทธเจ้า รวบรวมได้พอสมควรก็เดินทางกลับ นะเดินทางขึ้นมาที่ภูเขาแห่งนี้โดยมีในติงในนามเป็นผู้นำมา ทั้งหมดเมื่อทำความสะอาดเสร็จพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วนก็ลงความเห็นเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นพระบาทเบื้องขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นนะโยมนะหลวงพ่อเพชรเป็นพระสงฆ์รูปแรกที่เป็นต้นกำเนิดในการนำศรัทธาสาธุชนขึ้นมากราบไหว้ สมัยนั้นคงจะปีละครั้งไม่ได้มาง่ายๆนะ หลังจากนั้นมาถึงยุคที่สองก็คือท่านพ่อพระ